คร์เวตคือหนึ่งในรถสปอร์ตอเมริกันที่ครองใจคนทั่วโลกในช่วงยุค8 0ถึง90รุ่นที่ได้รับความนิยมคือครวเวต CC ที่มาพร้อมโครงสร้างแข็งแรงน้ำหนักเบาและใช้เครื่องยนต์ v 8ที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมและราคาเข้าถึงได้ง่ายด้วยเหตุนี้โรเบิร์ตแจงเคิลนักออกแบบและผู้สร้างรถชื่อดังชาวอังกฤษจึงอยากจะพัฒนารถยนต์ที่มีความเหมือนกับคร์เวตในแบบซุปเปอร์คาร์ของอังกฤษจึงได้เกิดรถที่มีชื่อว่าแจงเคิลเทมเพส เทมเพสเปิดตัวครั้งแรกในปี1990จุดประสงค์หลักคือการสร้างรถที่แรงแล้วหรูหราราคาจับต้องได้เทมเพสถูกวางขายในราคาเริ่มต้นที่121,000ปอนด์ซึ่งอาจจะดูสูงมากแต่ก็ยังถือว่าคุ้มเมื่อเทียบกับสมรรถนะและวัสดุที่ใช้รถคันนี้ใช้พื้นฐานเดิมมาจากเชฟโรเลตคอเวตซีซีรถสปอร์ตอเมริกันที่ขึ้นชื่อเรื่องโครงสร้างแข็งแรงและเครื่องยนต์ V8 แต่ถ้าทุกส่วนถูกนำมาปรับเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นซูเปอร์คาร์สไตล์อังกฤษแทนตัวบอดี้ของรถใช้วัสดุไฟเบอร์กลาสผสมเคฟล่าให้น้ำหนักเบาและแข็งแรงรูปลักษณ์ถูกออกแบบใหม่หมดแต่ยังพอมีเขาโครงของคอเวตอยู่บ้างด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยฝากระโปรงพร้อมช่องดักอากาศเพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดีกันชนและไฟตัดหมอกถูกสร้างขึ้นใหม่ที่บริเวณกันชนหน้ามาพร้อมช่องดักลมด้านข้างพร้อมสปอยเลอร์เล็กๆที่ด้านท้ายรถให้ดูลงตัว ในส่วนห้องโดยสารแม้ยังใช้โครงสร้างเดิมของคอเวตแต่ได้เลือกวัสดุหุ้มใหม่ทั้งหมดทั้งหนังเอาคันทาร่าหรือหนังเทียมลายเอกโซติกตามความพอใจของลูกค้าเพื่อเน้นความพิเศษเฉพาะคันเครื่องยนต์ของเทมเพสคือเครื่องยนต์ V8 แบบเดียวกับในรถคอเวตซึ่งมีให้เลือกหลายรูปแบบตั้งแต่เครื่องยนต์มาตรฐาน300แรงม้าไปจนถึงเวอร์ชันซูเปอร์ชาร์จที่เกิน370แรงม้าสามารถทำความเร็วได้เกิน322กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน แม้เทมเพสจะได้เข้าสู่การผลิตขายจริงแต่ก็ถูกผลิตออกมาเพียงแค่35คันรถเกือบทั้งหมดถูกส่งออกไปยังตลาดตะวันออกมากเหลือเพียงหนึ่งคันที่ถูกเก็บไว้ในสหราชาอาณาจากักรชื่อเทมเพสจึงไม่ได้กลายเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างเหมือนเฟอร์รารี่หรือแลมโบกินีแต่กลับกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในวงการนักสะสมรถหายากแทน The Corvette is one of America's most iconic sports cars, beloved by enthusiasts around the world. During the 1980s and 1990s, the Corvette C4 gained particular popularity thanks to its lightweight yet rigid structure, powerful V8 engine, excellent performance, and relatively affordable price. It was this reputation that inspired Robert Jenkel, a renowned British designer and car builder, to create a British interpretation of the Corvette in the form of a supercar. The result was the Jenkel Tempest, unveiled in 1990. The Tempest was designed to combine raw performance with luxury at a relatively accessible price. Launched with a starting price of one hundred twenty one thousand pounds, it was certainly expensive, but considered reasonable given the materials, craftsmanship, and performance it delivered. The car was based on the Chevrolet Corvette c four, well known for its sturdy construction and vape power plant, but nearly every element was redesigned to suit a British supercar identity. The body was crafted from a fiberglass Kevlar composite, making it both lightweight and strong. Its styling was completely reimagined, though traces of the Corvette's profile remained. The front end featured a distinctive bonnet with heat extraction vents, a newly designed bumper with integrated fog lights, side air intakes, and a subtle rear spoiler that gave it a cohesive supercar look. Inside, while the underlying Corvette architecture was retained, the cabin was fully retrimmed with bespoke materials buyers could choose from alcantara leather or exotic pattern faux leather emphasizing exclusivity and individuality the v8 engine options range from a standard 300 horsepower unit to a supercharged version producing over 370 horsepower enabling the tempest to achieve top speeds well above 200 mph